Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
You know, if this is your first time joining us in this devotional,
ถ้าวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณมาเฝ้าเดี่ยวในถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
let us know where you're watching from.
ก็บอกให้เรารู้นิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ที่ไหน
You know, we uh, love to hear people's lives being touched by the gospel of Jesus Christ.
เพราะว่าเรารู้สึกดีใจเสมอนะครับที่ได้ยินว่าชีวิตของผู้คนได้รับผลกระทบด้วยข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
And we hope that the word that we bring to you every morning
และเราก็หวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่เรานำมาแบ่งปันกับคุณในทุกๆ เช้า
will continue to encourage you, challenge you.
ก็จะเป็นสิ่งที่คอยให้กำลังใจคุณคอยท้าทายคุณอยู่เสมอ
You know, today I want to talk to you about knowing your worth.
วันนี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับการทำความรู้จักกับคุณค่าของตัวเอง
You know, uh, being pastor for so many years and being in a ministry for so many years,
การที่ผมทำงานรับใช้และมีโอกาสเป็นศิษยาภิบาลมาหลายปีนะครับ
I had the opportunity to uh, meet all kinds of people
ผมก็มีโอกาสที่จะได้พบกับผู้คนหลายๆประเภทนะ ครับ
from different cultures,
จากวัฒนธรรมที่แตกต่าง กัน
uh, different language,
จากภาษาที่แตกต่าง กัน
uh, different experiences in life,
หรือประสบการณ์ในชีวิตที่แตกต่างกัน
different age groups,
แล้วก็เป็นกลุ่มวัยกลุ่มอายุที่แตกต่าง กัน
you know, different financial status.
หรือสถานภาพทางการเงินมีความแตกต่างกัน
Uh, but I realized this,
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือ
that no matter who it is,
ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม
everyone wants to know their worth.
ทุก คน ทุกคนเองต้องการจะรู้จักคุณค่าของตัวเอง
Everyone wants to feel worth.
คือทุกคนต้องการอยากจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า
And it's really a struggle for some people
และมันก็เป็นเรื่องที่บางคนรู้สึกว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนพอสมควร
uh, because of the experiences in their life.
เป็นเพราะว่าประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต
Uh, and they really don't believe that they have any worth.
เขาก็เลยไม่เชื่อนะคะว่าเขาเองมีคุณค่า
Or for some people,
หรือว่าสำหรับบางคน แล้ว
you know, some people believe sometimes and then they will, they will go down again. They will believe sometimes. It's up and down all the time.
คือบางคนนะครับบางทีก็เชื่อแหละว่าตัวเองมีคุณค่าแต่บางครั้งถ้ามีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นก็คิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอีกแล้วก็เหมือนกลับไปกลับมาอยู่ตลอด เวลา
You know, God wants us to know
พระเจ้าเองต้องการให้เรา รู้
that He has abundant life for us, and it is God's will.
ว่าพระองค์ได้เตรียมชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไว้ให้กับเราและตรงนี้ก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ด้วย
And from the scriptures, we know that abundant life is not just abundance of things.
แล้วจากข้อพระคัมภีร์ทำให้เราได้รู้นะครับว่าคำว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยข้าวของมากมาย
Abundant life really is the condition of our heart.
แต่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจของเราต่าง หาก
And by experience, I can say this,
และจากประสบการณ์ผมสามารถที่จะพูดแบบนี้ได้นะครับ
that nothing can give you abundant life
ไม่มีอะไรจะทำให้คุณเนี่ยได้เห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้น
without knowing the worth that God has for you,
ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าพระเจ้าให้คุณค่ากับชีวิตของคุณอย่างมากมาย
or the worth you have in the eyes of God.
หรือคุณค่าที่คุณมีอย่างสูงส่งในสายตาของพระเจ้า
You know, and that's where your heart should be established in.
คือตรงนั้นมันเป็นความจริงที่เรียกว่าหัวใจของคุณควรจะวางรากฐานลง
You know, but if you look at human experiences,
แต่ถ้าคุณไปดูจากประสบการณ์ต่างๆของมนุษย์ นะครับ
of you, or if you look at the behavior of other people,
หรือว่าไปดูจากความประพฤติของคน อื่น
or, or the de- definition of society,
หรือว่าคำนิยามที่สังคมเนี่ยกำหนดขึ้นมา
to look at your worth or to define your worth,
เพื่อที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมากำหนดคุณค่าของคุณ
then you'll be in trouble.
คุณก็จะเห็นว่าคุณค่าของคุณไม่มีทางจะมั่นคงได้ เลย
Because those people, those things can never, ever define your worth.
เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านั้นหรือว่าการกระทำอะไรต่างๆข้าวของเหล่านั้นไม่สามารถจะมากำหนดคุณค่าที่แท้จริงของคุณ ได้
And so you have to go to God.
คุณจำเป็นต้องมาหาพระเจ้า นะครับ
And the key is this: you have to understand the gospel.
แล้วกุญแจก็คือคุณจำเป็นต้องเข้าใจเรื่องของข่าวประเสริฐด้วย
The gospel of what Jesus has done for you
ข่าวประเสริฐเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้คุณ
is the foundation of your true worth.
ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเป็นรากฐานสำหรับคุณค่าที่แท้จริงของ คุณ
And I can say this confidently.
ผมสามารถจะพูดได้ด้วยความมั่นใจเลยนะครับ
Until you understand and focus on what Christ has done for you at the cross,
ถ้าคุณยังไม่เข้าใจและไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยการจดจ่อในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ไถ่คุณบนกางเขน
you cannot understand your true worth.
คุณจะไม่มีทางเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของคุณได้เลย
Remember this,
ให้คุณจำไว้ นะครับว่า
that your worth never comes from outside.
คุณค่าของคุณไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่ ภายนอก
Your worth comes from a revelation of who you are in God
แต่คุณค่าของคุณมาจากการเปิดเผยความจริงในพระเจ้าว่าคุณเป็นใคร
and what Jesus has done for you.
และสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับ คุณ
You know, this is a very simple truth.
จริงๆตรงนี้เป็นความจริงที่เรียบง่ายมากเลยนะครับ
But if you understand this and establish in this,
แต่ถ้าคุณเข้าใจแล้วก็เลือกที่จะวางรากฐานลงตรงนี้
uh, it'll change your life.
มันก็จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆให้คุณจำไว้นะครับ
And so remember where the source of your worth is.
ว่าแหล่งแห่งคุณค่าของคุณนั้นมาจากไหน
Another question I want to ask you today is this.
และอีกคำถามหนึ่งที่ผมอยากจะถามคุณในวันนี้ก็คือ
Is your worth present tense or is your worth future tense?
คุณค่าของคุณเป็นสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันหรือว่าในอนาคต
You know, many people put their worth in the future tense.
หลายๆคนนะครับมักจะวางคุณค่าของตัวเองไว้ใน อนาคต
You know, they say things like this.
เขาก็มักจะพูดอะไรแบบนี้ว่า
Um, I will feel more of worth
ฉันก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น
if I look better than this.
ถ้าฉันดูหน้าตาดีกว่านี้
If I, if I look, uh, better than this,
ถ้าเกิดว่าหน้าตาของฉันดีกว่านี้
then I'll feel like I have some worth in the eyes of people.
ฉันก็จะรู้สึกว่าฉันเองมีคุณค่าในสายตาของผู้ อื่น
You know, some people say, if I am more successful than this,
บางคนบอกว่าถ้าฉันประสบความสำเร็จมากกว่านี้
I'll feel of more worth.
ฉันก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามาก ขึ้น
Uh, if I have more money,
หรือว่าถ้าเกิดฉันมีเงินมากขึ้น
I'll feel like I have worth.
ฉันก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมี คุณค่ามาก
Uh, if more people know me,
ถ้ามีผู้คนรู้จักฉันมาก ขึ้น
or more people like me,
หรือมีคนเนี่ยชอบฉันมาก ขึ้น
in other words, if I'm more famous,
คือถ้าฉันมีชื่อเสียงดังกว่านี้
and I'll, I'll feel more worth in my life.
ฉันก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น
And so they put their worth in the future tense.
เขาก็ดูเหมือนกับเอาคุณค่าของตัวเองไปวางไว้ในอนาคต
And that's dangerous.
และตรงนี้เป็นสิ่งที่อันตราย มากเลยนะครับ
I tell you, that's very dangerous.
ผมบอกคุณเลยว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
Because you can get all those things.
ว่าในอนาคตคุณอาจจะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ มาก็จริง
You can accomplish many things,
คุณสามารถจะทำอะไรให้สำเร็จลงได้อย่าง มากมาย
but you realize that your worth doesn't come from those things.
แต่เมื่อถึงวันนั้นคุณก็จะรู้ว่าคุณค่าจริงๆของคุณเนี่ยไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้น หรอก
Because the truth is this,
ความเป็นจริงเลยก็ คือ
and, and I'm talking about people I have talked to personally, not some someone I don't know.
ตรงนี้ผมพูดถึงบางคนที่ผมมีโอกาสคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงคนที่ผมไม่รู้จัก
You know, they have found what the world calls success.
เขาก็ได้พบกับสิ่งที่โลกนี้กำหนดว่าเป็นความสำเร็จ
And still they don't have a sense of worth.
แต่เขาก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองมี คุณค่า
You know, there are people who are well known in society,
บางคนก็อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังในสังคม
and they still don't have a sense of worth.
แต่เขาเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
I know people who live in nice houses,
หรือว่าบางคนอาจจะมีชีวิตอยู่ในบ้านที่สวยหรู
drive nice, uh, cars.
แล้วก็ขับรถที่สวยหรู นะครับ
They can go on expensive vacations,
แล้วไปเที่ยวพักผ่อนทีไรก็จ่ายเงินราคาแพงๆได้เสมอ
but they still don't have a sense of worth.
แต่เขาเองก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าตัวเองมี คุณค่า
You know, this confirms the Word of God,
ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นการยืนยันให้เห็นว่าความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าถูกต้อง
that our worth can never come from outside.
ว่าคุณค่าของเราไม่มีทางจะเกิดขึ้นจากสิ่งภายนอก ได้
That's why I'm telling you, my brother, my sister,
ผมก็เลยอยากจะบอกคุณนะครับ พี่น้องทุกๆคน
make sure
คุณต้องแน่ใจนะครับ
that you know your worth in God.
ว่าคุณรู้จักคุณค่าของคุณที่อยู่ใน พระเจ้า
When you do that,
เพราะเมื่อคุณทำแบบ นี้
it'll bring such peace, such joy, such stability in your heart.
คุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความสุขความชื่นชมยินดี มันมีความหนักแน่นมั่นคงในจิตใจ
That you will truly know by experience what the abundant life is.
แล้วคุณเองก็จะได้รู้อย่างแท้จริงจากประสบการณ์เลยนะครับ ว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์จริงๆเป็นยัง ไง
And so you must establish your worth in the works of Christ.
คุณควรที่จะวางคุณค่าของคุณไว้ในการงานที่เสร็จแล้วของพระคริสต์นะ ครับ
In First Peter one,
ในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งนะครับ
uh, eighteen to nineteen.
ข้อสิบแปดถึงข้อสิบเก้า
First Peter one, eighteen to nineteen.
ในหนึ่งเปโตรนะครับ บทที่หนึ่งข้อสิบแปดถึงข้อสิบเก้า
Knowing that you are not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct, received by tradition from your fathers.
ท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านทั้งหลายออกจากการประพฤติอันหาสาระมิได้ ซึ่งท่านได้รับต่อจากบรรพบุรุษของท่าน มิใช่ไถ่ไว้ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินและทอง
But with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot.
แต่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่าง
You know, most Christians will read
คือ Christian ส่วนมากเนี่ยเมื่ออ่านข้อพระคัมภีร์ตรงนี้
um, and immediately think, well, this is talking about salvation.
ก็จะคิดว่าอ๋อตรงนี้เขาพูดถึงเรื่องของความรอด เท่านั้น
Uh, and yes, that's true. This is talking about salvation.
มันก็จริงนะครับว่าตรงนี้พูดถึงเรื่องของความรอดด้วย
But did you know
แต่คุณรู้ไหม ครับ
that if you really <laughs> understand this,
ว่าถ้าคุณเข้าใจความหมายตรงนี้จริง
you will even find your worth in this truth?
ๆคุณก็สามารถจะพบคุณค่าของคุณในความจริงตรงนี้ได้
You will find your value in the eyes of God through these words here.
และคุณเองก็สามารถที่จะพบค่าของคุณนะครับความหมายในชีวิตในสายตาของพระเจ้าจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ เลย
You know, we all were lost from God.
ก่อนหน้านี้เราทุกคนเคยหลงทางไปจากพระเจ้า
You know, we went our way. We lived in sin.
เรา เราดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปเลือกทำตามใจตัวเอง
We lived selfish lives.
เราดำเนินชีวิตอย่างเห็นแก่ตัว
And we hurt the heart of God.
และเราทำให้พระเจ้าก็รู้สึกเสียใจ
We broke the law of God.
เราทำผิดต่อกฎหมายของ พระเจ้า
We were totally undeserving of God's love.
คือเราไม่สมควรที่จะให้พระเจ้ารักเราเลย
Totally undeserving of God's forgiveness.
ไม่สมควรที่จะให้พระเจ้าให้อภัยกับเราเลย
Totally undeserving of God's acceptance
แล้วก็ไม่สมควรที่พระเจ้าจะยอมรับในตัวเราเลย
and His blessings.
และพระพรของพระองค์ ด้วย
You know, but you know what God did?
แต่คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าทำอะไร
He was willing to give up His own son
พระเจ้าเต็มใจนะครับที่จะสละพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์ให้กับคุณ
to suffer and to die a horrible death on the cross.
ยอมให้พระบุตรนั้นเนี่ยมาตายอย่างทุกข์ทรมานอย่างน่าอัปลักษณ์ที่สุดเลยบนกางเขนนั้น
To redeem us back to Himself.
เพื่อต้องการจะไถ่เรานำเรากลับมาหา พระองค์
In other words, He paid a heavy, heavy price. Think about that.
นั่น หมายความว่าลองคิดดูดีๆนะคะพระองค์ได้จ่ายราคาอย่างหนักอย่างแสนสาหัสจริงๆ
You know, when you are willing to spend a lot of money to buy something,
ถ้าคุณเนี่ยยินยอมที่จะจ่ายเงินก้อนใหญ่นะคะเพื่อจะซื้ออะไร บางอย่าง
you know, say millions of baht,
สมมุติว่าเงินหลายล้านบาท เลย
uh, you know that that thing is of value.
คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยเมื่อคุณจะแลกด้วยเงินมันต้องมีคุณค่าพอ สมควร
And that's why you are willing to pay so much to get that thing.
คุณก็เลยเต็มใจที่จะจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนั้นเพื่อจะได้สิ่งของชิ้นนั้นมา
And think about this.
แล้วคุณลองคิดดูนะครับ
God paid a heavy price. I mean, price that, that cannot be measured.
คือพระเจ้าเองก็ยอมจ่ายราคาชดใช้แบบหนักหนาสาหัสมากซึ่งเราเองไม่สามารถจะคำนวณราคาได้ เลย
He did not sacrifice an angel.
พระองค์ไม่ได้เหมือนส่งแค่ทูตสวรรค์สักตนหนึ่ง ลงมา
You know, and he had millions of angels.
และพระองค์ก็มีทูตสวรรค์เป็นล้านล้าน
But he gave his darling son to die on the cross to redeem us.
แต่พระองค์ยอมสละพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระองค์เท่านั้นนะครับที่มายอมตายแทนเรา
God could have given silver or gold to redeem us.
พระเจ้าสามารถที่จะยอมสละเงินหรือทองของพระองค์เพื่อจะไถ่เรา ก็ได้
Because he has all the silver, he has all the gold.
เพราะว่าพระองค์มีทั้งเงินทั้งทองเต็มไปหมด
No, he, he did better than that.
แต่พระองค์ใช้อะไรที่มีค่าประเสริฐกว่านั้น
It says, we were not redeemed with corruptible things like silver or gold,
คือเราไม่ได้ถูกไถ่ด้วยสิ่งที่มันเสื่อมสลายได้เช่นเงินและทอง
but with the precious blood of
แต่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระคริสต์
as of a lamb without blemish and without spot.
ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่าง
Not only was it a high price,
ไม่ใช่เป็นราคาสูงอย่างเดียวนะครับ
but it was a perfect price.
แต่เป็นราคาที่สมบูรณ์แบบด้วย
Now think about this.
ให้คุณลองคิดดูนะครับ
All right, bring this in the light of understanding your worth now.
ลองเอาความจริงตรงนี้เนี่ยมาปรับเพื่อจะทำความเข้าใจกับคุณค่าของคุณ
If we had no worth at all in the eyes of God,
ถ้าตัวเราเองเนี่ยไม่มีคุณค่าเลยแม้แต่นิดเดียวในสายตาพระเจ้า
God would have just let us stay lost.
พระเจ้าก็คงปล่อยให้เราเนี่ยหลงทางไป ตลอดอยู่แล้ว
He said, who cares?
พระเจ้าก็บอกว่าไม่สนใจ
You know, I can create many more like them.
หรอก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างมนุษย์ขึ้นมา ใหม่ก็ได้
You know, let them all <laughs> die and go to hell.
ก็ปล่อยให้มนุษย์เหล่านี้ตายไปแล้วก็ตกนรกซะ
You know, I'm okay. They're not worth anything to me.
คือเราก็ไม่สนใจดีกว่าเพราะเขาเองก็ไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเราเลย
The actions of God,
คือการกระทำของพระเจ้าเนี่ย
the sacrifice of God,
การยอมเสียสละชีวิตของ พระเจ้า
the blood of Jesus Christ,
พระโลหิตของพระเยซู คริสต์
the works of Christ at the cross,
การงานของพระคริสต์บนกางเขนนั้น
proves to us
เป็นการพิสูจน์กับเรา
of how much immeasurable worth you are in the eyes of God.
ว่าตัวคุณมีค่ามากมายมหาศาลสูงส่งแค่ไหนในสายตาของ พระเจ้า
If you think about this and understand this,
ถ้าคุณคิดใคร่ครวญทำความเข้าใจกับเรื่อง นี้
you will never try to find your worth in all the wrong places and the wrong people anymore.
คุณจะไม่ไปพยายามหาคุณค่าของตัวเองในที่ที่ผิดหรือกับมนุษย์คนใดอีกต่อไปเลย
Because you find your worth at the cross.
เพราะว่าคุณได้พบกับคุณค่าของคุณแล้วที่กางเขนนั้น
In that place
เพราะว่าในที่แห่งนั้น
where God gave up everything
ที่พระเจ้ายอมสละทุกอย่างของ พระองค์
so that He could get you back,
เพื่อที่พระองค์จะได้ตัวคุณกลับไปเป็นของ พระองค์
so that He could have a relationship with you.
เพื่อที่พระองค์เองสามารถจะมีความสัมพันธ์กับคุณได้
You know, every time you doubt your worth,
ทุกครั้งที่คุณรู้สึกสงสัยคุณค่าของตัวคุณ เอง
every time your sense of worth is challenged by something,
ทุกครั้งที่ความรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าหรือเปล่าเนี่ยถูกท้าทายด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
think about the cross.
ให้คุณคิดถึงกางเขนเอา ไว้
Think about the price God paid.
ให้คุณคิดถึงราคาที่พระเจ้าต้องจ่ายเพื่อคุณ
And you will be established in your true worth.
แล้วคุณเองวันหนึ่งจะมั่นคงอยู่ในคุณค่าของตัว คุณเอง
So I pray that you will experience that in your life.
ผมก็ขออธิษฐานว่าคุณจะได้รับประสบการณ์กับสิ่งนี้ในชีวิตนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณ พระองค์
for your Son, Jesus Christ,
สำหรับพระเยซูคริสต์พระบุตร ของพระองค์
that at the cross through your Son,
เพราะที่กางเขนนั้นโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์
you have clearly proven to us
พระองค์เองได้พิสูจน์กับเราอย่างชัดเจนที่สุด แล้ว
of how much worth we are to you.
ว่าเรามีค่ามากขนาดไหนต่อพระองค์
We thank you, Father,
เราขอบคุณพระบิดา
for your love,
สำหรับความรักของพระองค์
for your sacrifice,
สำหรับการเสียสละชีวิตของพระองค์
for your redemption.
สำหรับการไถ่ของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we hope that you share this with someone.
เราก็หวังว่าคุณจะแบ่งปันความจริงนี้กับคนที่คุณรู้จักด้วยนะครับ
It'll touch somebody's life.
เพื่อที่จะได้มีผลกระทบที่ดีกับชีวิตของเขา
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
It is our passion to see you walk in victory.
เป็นความมุ่งมั่นและปรารถนาในใจของเราที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะนะ ครับ
The victory that Jesus has paid for you at the cross.
เป็นชัยชนะที่พระเยซูคริสต์ได้จ่ายชดใช้ให้กับคุณที่กางเขน
And to see you walk in the purpose that God has created you for.
แล้วการที่จะได้เห็นคุณดำเนินชีวิตตามจุดประสงค์ที่พระเจ้าสร้างคุณขึ้นมา
And you can do that through the revelation of the Word of God.
แล้วคุณเองสามารถจะทำได้โดยการเปิดเผยความจริงที่มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And that's the reason we make our teachings available to you.
และนี่คือเหตุผลเองที่เราได้จัดเตรียมคำเทศนาดีๆไว้ให้กับทุกๆคน
So please subscribe to our channel.
ก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ในช่อง YouTube ของเรานะครับ
And don't forget to click the bell icon
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can be notified when we have new sermons.
เพื่อคุณจะไม่พลาดคำเทศนาดีๆนะ ครับ
So take advantage of these teachings
ยังไงก็อยากจะให้เราได้ฉวยประโยชน์จากคำสอนเหล่านี้นะครับ
and experience all that God has for you.
เพื่อคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ